2 อาทิตย์กับกี่วันนะตัวผมนะไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับผม นั่นแหละตามที่มันเป็นก็คือแยกย้าย แยกย้ายจริง ต้องบอกว่า7 เดือนเนี่ย หลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหลายเรื่องนะที่ผมต้องออกมารับผิดแทนนะครับ ถ้าหลายคนที่อยู่กับผมมาจะรู้ว่า ไม่ผิดก็ต้องออกมายอมรับเป็นคนผิดนะครับ ไม่ได้ทำอะไรก็ต้องออกมา ไม่ได้ดั่งใจใครก็ต้อง อดทน คุณเสียใจผมเสียใจกว่าพวกคุณเป็นร้อยเท่า คุณเสียอะไรมากมาย ผมเสียมากกว่าพวกคุณ เป็นร้อยเท่า
นะคะ รักทั้งคู่ฉะนั้นแล้วเราก็พร้อมที่จะปกป้องทั้งคู่ แต่ไม่อยากให้ทุกคนมาด่วนตัดสินใจ อย่าไปดูถูกความรักใคร บางคนอ่ะดูถูกความรักของเขาว่า เนี่ยไม่จริงใจรักไม่จริง ไปบอกว่าฝั่งนี้รักไม่จริงฝั่งนี้ การละครไปบอกว่าอันเนี้ยก็ปลอมอะไรเงี้ย แต่คุณอย่าไปดูถูกความรักของเขา เพราะว่าเขาอะใช้เวลาแล้วในช่วงเวลาหนึ่งที่เขารักกันอะเราเห็นด้วยแววตาเห็นด้วยภาษากายนะคะ ต่างๆแล้วว่าเขาอะรักกันนะคะ ซึ่งคนสองคนอะรักกันแล้วเขาพยายามกันแล้วเขาคุยกันแล้วเขาปรับตัวเขาหากันแล้ว พอเขาปรับไม่ได้อะ มันก็จะมีแหละบางอย่างที่มันปรับไม่ได้เขาก็ต้องทะเลาะกันมันมีอยู่แล้วนะคะ พอเขาปรับไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วพอเขาทะเลาะกันปุ๊บแบบคุณอย่าไปแบบว่าก็มันรักไม่จริงอ่ะก็มันการละครอย่าไปพูดอย่าไปดูถูกความรักของเขาเขาพยายามเข้าหากันแล้ว ถ้ามันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ ก็คือโอเค
อืม
เรายอมรับตรงนั้น แต่เราเห็นแล้วว่าเขาอะ มาพยายามใช้ชีวิตคู่กันแล้ว มาพยายามที่จะรักกันให้เราดูแล้ว เราก็มีความสุขแล้ว ในช่วงที่เขารักกันอะตอนนี้เขาทะเลาะกันให้เราดูเราอย่ายุให้เขาแตกกันมากกว่าเดิม
อืม
แค่นั้นเอง นะคะ หลายห้องบอกว่าไม่มีหวังแล้วใช่ไหมแต่ยุ้ยก็ยังหวังว่าถ้าเขามีโอกาสได้คุยกัน มัน <laughs> ก็จะดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นแล้วอ่ะ ต่อให้สมมติมันไม่มีหวังจริงๆนะแต่ยุ้ยไม่อยากให้ไปดูถูกความรักของพวกเขาสองคนนะคะยุ้ยว่าพวกเขาอะใช้ใจเข้ามาเล่นทั้งคู่ แต่มันเป็นไปได้อยู่แล้วที่พอ รักกันเสร็จแล้วอะมันมีจุดที่ปรับกันไม่ได้เอาจริงๆยุ้ยถามคนที่มีครอบครัวแล้ว ทุกวันนี้คุณยังมีนิสัยบางนิสัยของแฟนที่คุณไม่ชอบไหมหรือคุณชอบเขาทั้งหมด 100% ไม่มีข้อติเลย ยุ้ยถาม
อืมเออใช่ใช่พี่ยุ้ย
มันมีกับทุกคนบางสิ่งมันก็ปรับไม่ได้ ใช่ไหม บางทีบางสิ่งมันก็ปรับไม่ได้มันปรับไม่ได้เลยแต่เราอะจะยอมรับในสิ่งนั้นได้ไหมบางทีเราบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราคุยกันแล้วนะ ตรงเนี้ยเราไม่ชอบนะเธอปรับได้ไหมโอเคเขาอาจจะพยายามจะปรับแต่บอกพอปรับแล้วเขาทำไม่ได้ อ่ะเธอเขาก็เริ่มปรับอ่ะปรับแล้วยังทำไม่ได้ยังพูดอีกก็ยังทำไม่ได้ถามตัวเองว่ารับได้ไหม การที่ปรับใครคนนึงอ่ะมันปรับไม่ได้แล้วถ้าเรารับส่วนนี้ได้อ่ะส่วน คือเขามีนิสัยอย่างอื่นที่เราอ่ะรักมากแค่จุดนี้จุดเดียวมองข้ามไปได้ไหมนะคะ แสดง
อืม
แล้วเราก็จะแบบ ก็ จะรู้ว่ามันจะผ่านจุดนั้นไปได้นะคะคู่รักมันไม่ได้100%ทั้งหมดนะคะเกือบทุกคู่นะคะเรายังมีส่วนหนึ่งที่เราไม่ชอบนิสัยของคู่รักของเราเลย
คือก็ยังเอาประเด็นที่ว่าชาลีไล่น้องออกจากบ้านมาพูดกันไม่หยุด ลูกพีชพูดไปแล้วนะ พี่โจบอกว่าชาลี
คนที่บอกว่า อ๋อค่ะ
ไล่น้องออกจากบ้านจริงหรือลูกพีชถ้าจริงไม่ คือก็ยังพูดกันไม่หยุดเรื่องเนี้ย เฮ้ยไม่รู้จะพูดไงพี่ยุ้ย
เราไม่รู้ไงคือบางคนบอกว่าน้องแสดงหน้ากล้องเก่งแต่ว่ายุ้ยอยากรู้ว่าหลังกล้องคุณเห็นกันหรือเปล่า
อืม
นั่งเฝ้าเหรอคะนั่งใต้เตียงไหมอะไรเงี้ย
อืม
ฉะนั้นแล้วอย่าไปวิเคราะห์ในส่วนของมุมที่เราไม่เห็นเลยค่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ถ้าถามพี่ว่าเรื่องชาลีกลับบ้านพี่ไม่เห็นไงพี่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้
อืมใช่
อย่าไปตัดสินเพราะว่าเขาพูดมาเขาก็พูดกันเต็มนะทุกห้องอ้าว เจ้าตัวพูดหรือว่าคนตรงไหนพูดอะไรเงี้ยมันก็พูดต่อๆกันมาได้หมดแหละค่ะ
เขารักกันจริงค่ะคำถามมีอยู่มากมายเขารักกันจริงดูจากน้องมาอยู่ที่ไทยสิ ทุกคน น้อง drop เรียนมานะ แล้วน้องก็มาอยู่อ่ะ คุณยุ้ยกับลูกพีชคือดึงสติใช่ค่ะ ลูกพีชทำไมไม่เชื่อว่าชาลีพูดหรอครับ ลูกพีชทำไมไม่เชื่อที่ชาลีพูดหรอครับ คุณคิดได้ไงว่าลูกพีชไม่เชื่อที่ชาลีพูด ลูกพีชพูดแบบนั้นหรอคะว่าลูกพีชไม่เชื่อที่ชาลีพูดคุณเข้ามาฟังลูกพีชตั้งแต่ตอนไหน ลูกพีชขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ตอนไหนคะ ทุกคนพิมพ์หน่อยว่าลูกพีชไลฟ์ตั้งแต่ตอนไหนแล้วทุกคนฟังที่ลูกพีชพูดตั้งแต่แรกไหม
อ่ะมันอันหลายคนอาจจะได้อ๋อเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะ หลายคนอาจจะแบบมีข้อมูล เอเจนซี่อันนี้จากเพจหนึ่งนะซึ่งเป็นเพจที่รักชาลีกามินนะคะแต่ยุ้ยก็เห็นด้วยกับเขานะซึ่งเป็นเพจที่
ลูกพีชพูดไปหลายครั้งแล้วนะว่าลูกพีชยังมั่นใจว่าน้องชาลีอ่ะ ทำแบบนั้นจริงๆหรอ แล้วก็ฟังน้องชาลีพูดเมื่อวานเนี้ย เข้าใจน้องหลายๆอย่าง ไม่ใช่ไม่เข้าใจ เข้าใจ แต่เข้าใจคำว่าคนอยู่ด้วยกันแล้วมันมีการทะเลาะกันไหมมันต้องมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความรักทั้งสองคนนะให้เขาปรับกันแต่ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะไม่อยากให้ทุกคนไปด่าน้องกันมาก ชาลียังพูดอยู่เลยว่าผมยังรักของผมอยู่อ่ะ เขายังพูดอยู่เลยว่าเขายังรักของเขาอยู่ ฉันก็ยังเชื่อมั่นว่าน้องกามินก็ยังรักน้องชาลีอยู่เหมือนเดิม เขายังรักกันนะทุกคน แต่รอเวลาให้สองคนเขาปรับความเข้าใจกันหน่อย
แต่เหมือนบางคนบอกว่าทำไมชาลีรักแล้วทำไมวางระเบิดวางบอมทิ้งไว้แบบนั้นใช่ไหมคะแต่ยุ้ยมองว่าเขาอาจจะบอกถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าบางทีส่วนมากโดยที่เขาพูดเมื่อวานส่วนมากจะเป็นเรื่องเอเจนซี่นะเรื่องการแบบ พอน่าจะมีปัญหาเรื่องเอเจนซี่ซึ่งเอเจนซี่อ่ะคือชาลีค่อนข้างพูดดีนะคะแบบว่า คือ TikTok อ่ะไม่มีปัญหาเพราะว่า TikTok เขา ที่เขาต้องเก็บตังค์เพราะเขาซื้อลิขสิทธิ์เพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมามันก็ต้องมีในส่วนนี้บ้างเพราะว่าเราเหมือนมาเช่าสตูดิโอเขาถ่ายออกมาเงี้ย <coughs> แต่ที่มีปัญหาคือตัวเอเจนซี่คือเป็นแบบเสือมือเปล่าอ่ะคือเขาไม่ต้องสร้างอะไรไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะแค่เหมือนมาช่วยดันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้คนที่มีแล้วอย่างน้องกามินอ่ะคือเขา มีแบบคนคอย support อะไรของเขาอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วไงแล้วเอเจนซี่ดันมาแบบจับปุ๊บ มาคว้าเอาผลงานทั้งหมดที่แบบชาลีสร้างชาลีสอนอะไรมาปุ๊บ เอเจนซี่มาเคลมเอาอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยปัญหาที่แท้จริงอ่ะมันน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยคือด้วยความฝ่ายที่แบบว่า คือความไม่เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ คิดว่าปัญหามันอาจจะเริ่มมาจากตรงเนี้ยนิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ ที่ยุ้ยมอง ฟังจากน้องสัมภาษณ์เมื่อคืนนะคะ ส่วนปัญหาเขาที่มันอาจจะมีเราไม่รู้ว่าปัญหาส่วนตัวมีด้วยไหมหรือปัญหางานอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าทั้งหมดคืออะไรเพราะชาลีก็ยังบอกว่ามันยังมีหลายอย่างที่เราไม่รู้นั่นแหละเราไม่รู้ก็คือเราก็ไม่ควรไปตัดสินนะคะแต่ที่เรารู้ๆอ่ะมันจะมีปัญหาตรงนี้แหละที่แบบ เขาไม่ปลื้มกับเอเจนซี่ซึ่งเมื่อก่อนเขาตั้งใจที่จะทำเอเจนซี่แล้วดันทุกคนดันแต่ละคนที่เขาเคยพูดใช่ไหมแต่พอ
อืมอืมอืม
เขาทำไม่ลงเพราะเขาเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นการไปเอาเปรียบคนอื่นอ่ะเขาเลยทำไม่ได้ไงตัวชาลีอ่ะพอเขาเอาเปรียบคนอื่น
อืมใช่ใช่
พอจะให้เขาทำเอเจนซี่ดันคนอื่นดันต่างๆดันผู้ต่างๆเองอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมาเก็บเอาผลงานอย่างเงี้ยคือทำด้วยใจบางทีมันก็เจ็บใช่ไหมแต่พอเขาทำเขาจะทำแล้วเขาไปหักเอาส่วนต่างเขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใครฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันมีเอเจนซี่ที่มาคอยเอาเปรียบเขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดออกมาด้วยเหตุผลว่าเนี่ยเอเจนซี่นะคุณถ้าเราไปลองจับประเด็นชัดๆนะก็ประมาณจะพูดถึงเอเจนซี่ซะส่วนมากปัญหามันอาจจะอยู่ที่เอเจนซี่ก็ได้นะคะอยู่ที่ว่ามันจะปรับเปลี่ยนตรงไหนได้เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะพี่
บางทีเอเจนซี่น้องกามินอาจจะเป็นแค่คนกลางก็ได้เอเจนซี่อาจจะมาเร่งน้องกามินเธอต้องเข้าร่วมอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ
อืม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 
แต่ชาลีอาจจะไม่เห็นด้วยว่าเอเจนซี่มาทำอย่างนี้ไม่ถูกอย่างเงี้ย
ใช่
พอเอเจนซี่มาทำอย่างนี้ไม่ถูกปุ๊บกามินก็เป็นคนกลางอันนั้นก็โดนกดดันมาเพราะน้องอาจจะมีเอเจนซี่มาตั้งแต่ติดตัวมาตั้งแต่เกาหลีแล้วใช่ไหมล่ะแต่ตอนนั้นผลงานน้องอาจจะ
ใช่
ไม่ได้คือเพิ่งมาเพิ่งเริ่ม TikTok อะแต่ตอนนี้คือผลงานน้องคือทั้งเป็นทูต ทั้งเป็นอันดับหนึ่งเกาหลีบิลบอร์ดขึ้นเอเจนซี่ค่ะเขาไม่ปล่อยตัวน้องอยู่แล้วพอเขาไม่ปล่อยตัวน้องปุ๊บชาลีผู้ฝึกสอนน้องมานะคะแล้วคุยอันนี้มาเขาก็ไม่ชอบคนที่จะมาเอาเปรียบ แฟนของเขาด้วย
เออถูกต้องค่ะพี่ยุ้ย
คนของเขาพอเขาไม่ชอบคนที่มาเอาเปรียบเนี่ยเขาอาจจะพยายามคุยผ่านกามินใช่ไหมแต่กามินก็อาจจะรับสารมาจากเอเจนซี่อีกอย่างหนึ่งแบบเนี้ยคือเอเจนซี่มันจะป้อนคำหวานให้เราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ชาลีพอน้องอาจจะปรึกษาชาลีชาลีก็อาจจะไม่เห็นด้วยพอไม่เห็นด้วยปุ๊บมันก็เลยมีปากเสียงกัน แล้วคนกลางอ่ะมันจะทำอะไรได้
ไม่ได้ค่ะพี่คนกลางอึดอัด คนกลางคืออึดอัด เนี่ยพี่ยุ้ยพูดถูกนะ
ใช่
คือพูดให้
ชาลีไม่ชอบคนมาเอาเปรียบ FC เขาใช่เพราะว่าเอเจนซี่เขาก็จะหาตังค์จากใครเพราะคนที่เป็นน้องก็เป็น
ใช่
FC ชาลีไปส่วนมากใช่ไหมล่ะ
ใช
แล้วยิ่งแบบว่าพอมีแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนนั้นนะน้องกำลังจะมีแข่งที่จะบิ๊กแมตช์ใช่ไหม
่ อืม
ยุ้ยก็เลยคิดว่าบิ๊กแมตช์นั้นอาจจะมีปัญหาหนึ่งที่แบบว่าพอบิ๊กแมตช์ปุ๊บอะ ใช่ไหมเพราะชาลีก็พูดถึงบิ๊กแมตช์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมบิ๊กแมตช์ที่จะ น้องเข้าร่วม พอติด6คนใช่ไหมคะเราจะไปบิ๊กแมตช์กับญี่ปุ่นอ่ะชาลีเขาก็อาจจะห่วง FC นะคะพอห่วง FC เสร็จปุ๊บอ่ะอาจจะคุยกับกามินแล้วแต่ทางเอเจนซี่อ่ะก็มาแบบกามินไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อ่ะ เป็นกามินคุณจะทำยังไงอ่ะ
คนกลางอ่ะ
อืม ทุกคนบอกว่า
คนกลางก็พูดไม่ออก
ไปใหญ่หลายคนบอกว่ารู้ได้ไงอะไรเงี้ยก็ฟังจากไลฟ์เมื่อคืนค่ะแล้วเขาพยายามที่จะพูดถึงเรื่อง Big Match Agency นะคะเขาไม่ได้พูดถึงปัญหาของน้องเลยการชาลีแทบไม่พาดพิงไปถึงน้องแต่
ถูกต้อง
ชาลีกำลังส่งสารไปแบบว่า เอเจนซี่เป็นอย่างนั้นแล้วเขาปั้นมาหลายๆคนปั้นมาพูดมาอะไรเงี้ย เออ